แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้พาทุกคนมาทำสีผมกันอีกแล้วค่ะ ผมลูกค้านะคะ เคสนี้ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าผมเป็น 3 ท่อน 3 ตอนนะคะ ตรงโคนเป็นผมดำเกิดใหม่ที่ยาวออกมาค่อนข้างเยอะมาก 3-4 นิ้วเลยนะคะ ตรงกึ่งกลางเป็นผมที่แอบติดส้มที่ลูกค้านะคะ เคยลงสีไว้แล้วปลายผมเคยมีเชื้อฟอกอยู่ที่ระดับ 7-8 นะคะ แต่วันนี้ลูกค้าไม่อยากฟอกไม่อยากปรับพื้นเพิ่มเป้ก็เลยทำการเติมสีนี้ค่ะ P15 ไปเบอร์เดียวเลยก่อนอันดับแรกนะคะ หลังจากที่เป้พาลูกค้าไปสระทำความสะอาด ผมเรียบร้อยแบบไม่นวดนะคะ แล้วเราก็มาเป่ามา 70-80% นะคะ เป้จะทำการเติมสีแบบเว้นโคนลงทับบริเวณที่เป็นผมดำเกิดใหม่ไปเลยนะคะ รูดมาถึงปลายเน้นว่าต้องลงให้ชุ่มนะคะ ใช้ไฮ 9% ตามกล่องที่เขาให้มาได้เลย แต่ใครชอบเป็นสีหม่นที่ออกเข้มหน่อยทึบหน่อยให้ลดเหลือ 6% แต่กรณีนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีหม่นแต่ว่าไม่ได้ต้องการทึบมากนะคะ ให้มีการเล่นแสงเล่นมิติด้วยเนาะ เราจะลงแบบนี้แบ่งชั้นไม่หนา ยิ่งถ้ากรณีผมพื้นผมลูกค้ามาแบบต่างระดับนะคะ ต้องแบ่งชั้นไม่หนานะคะ แล้วก็ทำอย่างละเอียดเลย เป้จะเน้นชุ่มๆ เห็นไหมคะ ช่วงเป็นผมดำเกิดใหม่ลงมานะคะ จนถึงบริเวณที่เป็นพื้นติดส้มๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็รูดมาจนถึงปลายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป้จะย้ำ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 ให้ฉ่ำๆมากๆเลย โดยเฉพาะบริเวณท่อนบนเห็นไหมคะ แล้วเราก็ทำการลงทั่วทั้งหัวแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเป้จะห่อแล็บแล้วก็พักผมลูกค้าไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีเลยพักแบบยาวนิดนึงเพื่อให้สีไล่กัน smooth แล้วก็มาเช็คดูว่าได้สีตามต้องการหรือยัง พื้นผมเท่ากันหรือยังนะคะ หลังจากนั้นถึงมาผสมสีเพื่อเติมโคน วันนี้นะคะ เวลาลงโคนเป้จะเพิ่มแม่สีน้ำเงินเข้ามาด้วย ใครมีแม่สีน้ำเงินยี่ห้อไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทำไมถึงต้องใส่แม่สีน้ำเงินเข้ามาช่วย เพราะว่าเป้ไม่อยากให้ตรงโคนติดส้มเยอะนะคะ เพราะว่าโดยส่วนมากเวลาเราลงโคนมันจะชอบติดส้มใช่ไหมคะ ทุกคนจะมีปัญหาตรงนี้หลายคนที่เขา ทักเป้เข้ามาบอกว่าทำไมตรงโคนผมมันชอบติดส้มๆแดงๆเนี่ยนะคะ เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่เป้จะชอบทำให้ลูกค้าก็คือ เพิ่มแม่สีน้ำเงินเข้าไปนะคะ แล้วตรงโคนก็จะได้ความหม่นจะไม่ค่อยออกส้มนะคะทุกคน เราก็จะลงแบบชิลๆเลยค่ะ คราวนี้สบายๆเลยหลังจากที่ปลายผมได้เท่ากันแล้ว ตรงโคนก็ไม่ยากแล้วค่ะทุกคน ลงไปแบบชุ่มๆเหมือนเดิม รูดมาจนถึงบริเวณที่ปลายผมที่เราทำสีเมื่อกี้เอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนวดคลึงๆนะคะ ให้ตรงโคนกับตรงปลายที่เราลงสีไว้นะคะ เชื่อมต่อกันนะคะ ไม่ให้เป็นท่อนไม่ให้ด่างนะคะ ทวนบนทวนล่างทวนซ้ายทวนขวาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถึงจะมาห่อแล็บแล้วก็พักผมลูกค้านะคะ หรือใครจะอบไอน้ำแบบเป้ก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นเครื่องสปาผมใดๆก็ได้หมดเลยนะคะ ความร้อนจะช่วยทำการเปิดเกล็ดผมแล้วก็จะทำให้สีผมติดได้เร็วขึ้นและทั่วทั้งหัวนะคะ เป้จะอบไอน้ำอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้เห็นไหมคะทุกคน สีสวยละมุนแบบนี้นะคะ ผมที่เราเห็นเป็น 3 ท่อนเป็นตอนๆ 3 ตอน ไม่มีรอยเป็นท่อนเลยนะคะ สีสวย smooth เท่ากันหมดเลย แสงไหนก็สวยหมดเลยเห็นไหมคะ ละมุนมากซ้ายขวาก็คือถ่ายให้ดูรอบๆเลยค่ะว่าสวยหม่นแล้วลูกค้าถูกใจมากนะคะ เพราะว่าผมดูสุขภาพดีนะคะ เป็นสีที่ไม่สว่างเกินไปแล้วก็ไม่เข้มเกินไปนะคะ smooth มากๆออกน้ำตาลหม่นๆนะคะ ใครที่ชอบโทนนี้นะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย ถึงไม่เป็นท่อนไม่เป็นด่างเหมือนเป้ก็เอาไปทำวิธีเดียวกันได้หมดเลยนะคะ ไป drop สีส้มไป drop สีสนิมได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เป้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปเป้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ